โอมนมัสสิวยาสตุยาทราสมัสภาโว นัสตวายาสปินาสุกัสมะชีเวนัสวา วานยาสวินาสปาลนาปรุตรานะนิตานาตรา มาขยายเตเตตยะเตนะทิยานิ วิสวังสิวัสปาตุทิมมังสุภานุกลุสานุเนตริตะเยนะยัสสะวยนัตติสากติตะวัมมนามฤทธาตมะตัตตะวารทะทริตเตาปริโตวทาตมะเวทาสะสมวะยาทะภาวโตมฤทธาตยังกมันทลุงสภาธิกะมินทุการตมะ โลเกสุกาลุญยสุภาปโยเทรทัตเตทิกังวีชะมิวาทะราทยะลักษมีปฏิละวะโววะตุยัสสะลักษมีละวะวักสัตตติตาเกสตุภะปูสนายะสนิหายานะสสาหังกตินัสสวะสภาเวสวัปปยาสริเตสวัตละสิเตสินูนัม ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระศิวะผู้ซึ่งร่างกายของพระองค์ถูกกล่าวอย่างมากมายโดยปราศจากคำพูดว่าเป็นอินทรีย์แห่งสัตว์ทั้งหลาย เพราะชีวะที่ละเอียดอ่อนแทรกอยู่ภายในอันเป็นเหตุให้อินทรีย์เคลื่อนไหวได้ ขอพระศิวะจงคุ้มครองโลกด้วยเนตรทั้งสามคือพระจันทร์พระอาทิตย์และพระอัคนีซึ่งการเห็นประจักษ์ย่อมปรากฏชัดเจนทุกย่านด้วยการเห็นพระองค์ตามความเป็นจริงเพราะอัตวันไม่ถูกปกปิดแล้วขอพระพรหมจงคุ้มครองท่านทั้งหลายพระองค์ทรงไว้ซึ่งหม้อน้ำที่งามเหมือนพระจันทร์ที่ทำด้วยแก้วผลึกอันเต็มไปด้วยน้ำอมฤตแห่งทะเลอมฤตคือความกรุณาในโลกทั้งหลายเหมือนทรงไว้ซึ่งเมล็ดพันธุ์พืชมากมายเพราะความห่วงใยในโลกทั้งหลายฉะนั้น ขอพระนารายณ์จงคุ้มครองท่านทั้งหลายผู้ซึ่งลักษมีของพระองค์ทรงคิดแล้วอย่างแน่นอนว่าแม้เมื่อความแข็งกระด้างอาศัยอยู่ณที่นี้ข้าพเจ้านั้นเองย่อมเสน่หาทุกเมื่อจึงอาศัยที่หน้าอกขององค์หิรินารายณ์เพื่อเป็นเครื่องประดับแก้วเกาตุภะ ขอพระศิวะผู้เป็นเจ้าผู้มีปิ่นเป็นพระจันทร์เสี้ยวผู้มีพญานาคราชเป็นสังวาลผู้มีตีศูนย์เป็นอาวุธ ผู้ทรงมีดวงตีเนตรแห่งความรู้แจ้งผู้มีพระแม่ปารวตีเป็นพระชายาผู้มีโคขาวเป็นพาหนะท่องเที่ยวไปในจักรวาลผู้เป็นเอกในไกรลาชคีรีผู้เป็นใหญ่ในหมู่อมรเทพทั้งหลายขอพระศิวะเจ้าจงคุ้มครองหมู่มวลข้าพเจ้าทั้งหลายขอพระองค์ผู้เป็นใหญ่ในโลกจักรวาลจงประสิทธิ์ประสาทพรแก่พระธรรมรงค์ให้ทรงด้วยฤทธิเดชเดชามหาศาลไปในจักรวาลมีพลังดุจมหาตีศูนย์และดวงเนตรแห่งจอมไคลาชคีรีผู้มีศักดิ์เหนือเทพทั้งปวง ขอพระพรหมผู้มีจตุรพักตร์ ผู้ทรงด้วยคุณธรรมล้ำเลิศผู้ทรงถือคัมภีร์พระเวทเดชศักดามหาศาลผู้ทรงถือหม้อน้ำอมฤตแก้วผลึกที่มีฤทธิเดชเดชาไกรผู้ทรงไว้ด้วยเมตตาคุณอันยิ่งใหญ่ในโลกพระผู้มีพระแม่สรสวตีเป็นพระชายาขอพระพรหมจงคุ้มครองหมู่มวลข้าพเจ้าทั้งหลายขอพระองค์จงประสิทธิ์ประสาทพรแก่พระธรรมรงค์ให้ทรงด้วยฤทธิเดชเดชามหาศาลไปในจักรวาลมีพลังความศักดิ์สิทธิ์ดุจคัมภีร์พระเวทและ คุณวิเศษดังน้ำอมฤตของพระผู้ทรงหงส์เป็นพาหนะท่องไปในนภากาศขอพระนารายณ์จงผู้เป็นเจ้าผู้ทรงไว้ด้วยความอารีต่อโลกทรงด้วยคุณธรรมปกป้องโลกผู้ปราบหมู่อสูรร้ายใจทมิฬให้ยอมสยบด้วยเดชานุภาพแห่งพระองค์พระผู้ทรงอาวุธเทพเจ้าทั้งสี่คือตีคทาจักสังผู้มีพระลักษมีเป็นพระชายาผู้ทรงพญาสุบรรณพุทธาเทพเป็นพาหนะท่องไปในนภากาศผู้บรรทมเหนือพญานาคราชในสะดือทะเลมหาสีทันดรใหญ่ขอพระองค์จงคุ้มครองหมู่มวลข้าพเจ้าทั้งหลายขอพระองค์จงประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่พระธรรมรงค์ให้ทรงด้วยฤทธิเดชเดชามหาศาลไปในจักรวาลมีพลังคุณวิเศษศักดิ์สิทธิ์ดุจตีคทาจักสังขององค์หิรินารายณ์ ขอองค์พระคเนศวรผู้เป็นเจ้าผู้ทรงประทานความสำเร็จของกิจใดๆในโลกพระผู้ทรงเมตตากรุณาต่อมวลมนุษย์ทั้งหลายผู้ทรงมีเดชานุภาพมากมายผู้ได้ชื่อว่าเป็นบุตรแห่งมหาศิวะเทพจอมไกรลาศและเป็นบุตรแห่งพระแม่ปารวตีผู้งดงามผู้ทรงมีงาข้างเดียวที่ทรงอานุภาพมากมายพระผู้มีมุสิกะเป็นพาหนะท่องเที่ยวไปในจักรวาลขอพระคเนศวรจงคุ้มครองหมู่มวลข้าพเจ้าทั้งหลายขอพระองค์จงประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่พระธรรมรงค์ให้ทรงด้วยฤทธิเดชเดชามหาศาลไปในจักรวาลมีพลังคุณวิเศษประหนึ่งกำลังขององค์พระคเนศวรบุตรแห่งศิวเทพจอมไกรราชคดี ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญดวงจิตอันเป็นทิพย์ของมหาราชครูพราหมณ์หิรันทยมะศิวะไกวันลุทธาจารย์ศิวะโสมะวามศิวะศิวจารย์อัจมะศิวะทิวากามนิตและสทาศิวะและดวงจิตอันเป็นทิพย์แห่งเทวราชของพระมหากษัตริย์ขอมในอาณาจักรแห่งเมืองพระนครเขมรโบราณและเทพเทวาทุกตนอันมีชื่อพระฤาษีที่ทรงพจน์ในป่าหิมพานต์ทุกตนนาคคุดคนธรรม ทั้งหมดทั้งมวลและนางอัปสรานางอัปสรทั้งหลายและผู้สร้างพระธรรมรงค์แต่ครั้งโบราณกาลขอได้โปรดมาประชุมชุมนุมกันณที่แห่งนี้ขอท่านผู้มีศักดาเดชาทั้งหลายจงคุ้มครองหมู่มวลข้าพเจ้าทั้งหลายขอท่านจงประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่พระธรรมรงค์ให้ทรงด้วยฤทธิเดชเดชาไกลไปในจักรวาลมีคุณวิเศษมากมายเกินจากคณานับมีคุณวิเศษคุ้มครองผู้ที่ครอบครองสวมใส่ให้เป็นผู้มีวาสนาชะตาเลิศมีทรัพย์สินมากมายเกินจากคณานับมีคุณวิเศษคุ้มครองให้ไร้ซึ่งโรคโรคาพยาธิเบียดเบียนและจงเป็นสีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นเป็นที่เมตตาต่อเทพเทวานาคคุดคนธรรมอมนุษย์และมนุษย์ทั้งหลายขอให้ผู้พบเห็นมีจิตใจที่อ่อนละทวยด้วยความรักเมตตาเอ็นดูและมีคุณวิเศษแคล้วคลาดรอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นบนอากาศฟากฟ้าในน้ำบนพื้นดินปฐพีและจงแคล้วคลาดรอดปลอดภัยจากเคราะห์กรรมทั้งหมดทั้งมวลด้วยเทอมโอมสีคเนยะนมหาโอมสีคเนยะมหาโอมสีคเนยะมหาโอมกังคเนปตเยนะโมนะมหาสีสวินายกะนะโมนะมหาอัตตวินายกะนะโมนะโมนะมหาคณปฏิปปาโมรยาโอมขอให้จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จด้วยเทอญ
นะโม นมัสการองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า อัญเชิญมาอยู่เหนือกราวเหนือผมข้าพเจ้าขออัญเชิญ องค์พระพรหมเสด็จมาอยู่ณเบื้องบ่าซ้ายข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์พระนารายณ์เสด็จมาอยู่ณเบื้องบ่าขวาข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์พระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์พระพายเสด็จมาเป็นลมปากข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์พญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวานข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์พระการ เสด็จมาเป็นกองดวงใจข้าพเจ้าและท่านเจ้าภาพจะกระทำสิ่งหนึ่งประการใดพูดใดภายใด อย่าได้มาเบียดเบียนบีทาข้าพเจ้าขออัญเชิญอาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของวัดจุมพลนิยาการามและของทุกท่านในครั้งนี้อันมีองค์พระภูมิชัยมงคล เจ้าที่เจ้ากรุงพารีมีพระเสือเมือง พระทรงเมืองพระหลักเมืองพระสยามเทวาธิราชผู้มีฤทธาอำนาจเรียกร้ององค์อาจถึงท้าวพญาพระอินทร์ท้าวพญาพยมท้าวพญาพการท้าวจตุโรกบาลทั้งสี่พร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเราเทพพยุดาเจ้าตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชิกาเทวา ตาวติงสา เทวา ยา มาเทวา ดุสิตาเทวา นิมมานรตีเทวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวาพร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านเจ้าภาพทุกท่านที่ได้ออกนามมาก็ดีมิได้ออกนามมาก็ดีในวันนี้ขออัญเชิญท่านทั้งหลายรวมเสด็จมาในงานพิธีอันเป็นมงคล ในครั้งนี้ให้ถึง โดยพร้อมเพรียงกัน ทุกท่าน เถิด โอมนมัสการ อัญเชิญองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นประธานฝ่ายบรรพชิตฝ่ายคฤหัสถ์มีองค์พระศิวะเจ้าและเราเทพเทวดาอันมีทั้งคุณครูบาอาจารย์อีกทั้งคุณพระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีตาบัวพระฤาษีตาไฟ พระฤาษีกรยโกฏพระฤาษีทัศนมงคล อีกทั้งพระฤาษีทั้ง108 ตนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอีกทั้งคุณครูบาอาจารย์ทั้งครูผักหลักจำครูตำรับครูตำราครูวานครูยาครูอักษรสถาพรกรรมสิทธิ์ขอท่านทั้งหลายได้โปรดสนิทชิดเชื้อเสด็จมาโปรดปานลูกหลานที่ได้จัดกระทำพิธีในครั้งนี้หากมีผิดครูบาอาจารย์ประการใดข้าพเจ้าลูกหลานกราบประทานอภัยขอบารมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเทพเทวดาโปรดเสด็จมารวมเป็นพิธีการในการมงคลครั้งนี้เมื่อท่านเสด็จแล้วก็ขอได้โปรดประทานพรชัยให้กับลูกหลานให้มีวิชาความรู้ประสิทธิ์ประสาทความสำเร็จทุกประการให้บังเกิดณดลนี้ด้วยบารมีของพระพุทธองค์ด้วยพระพุทธธรรมด้วยพระธรรมของพระพุทธเจ้าได้เสด็จโปรดมาประทานให้มีสติปัญญาขอบารมีของท่านทั้งหลายได้เสด็จมาพร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพมีความยินดีปรีดาจัดเครื่องสักการะต้อนรับเสด็จทั้งหลายมาประทับอยู่ในยอดบายสีหลักบายสีเทพบายสีพรหมบายสีพญานาคาบายสีมยานาคีพร้อมทางบายสีปากชามบรมครูการมโหรสพทั้งหลายมีทางปรีพาชรองเป็นมหรสพพร้อมกันนี้ขอถวายเพื่อการบันเทิงในสิ่งเหล่านี้ทุกประการเมื่อท่านเสด็จมาประทับเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอได้โปรดได้ประสิทธิ์ประสาทและรับเครื่องสักการะอันเป็นทิพยอาหารที่ท่านเจ้าภาพได้วิจิตรบรรจงจัดเครื่องถวายมาเป็นทิพยบูชาถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีทั้งหัวสุกรเป็ดไก่ผลไม้หลากไม้อีกทั้งขนมมงคลนานาชนิดพร้อมทั้งหมากภูบุรีน้ำร้อนน้ำชาหากมีสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกบกพร่องลงไป ข้าพระพุทธเจ้าในนามตัวแทนท่านเจ้าภาพก็ขอกราบประทานอภัยไว้นาทีแห่งนี้ขอท่านทั้งหลายจงเสด็จมารับและประทับณเครื่องบายสีพร้อมทั้งรักเครื่องสักการะบูชาณการระวัดเดียวนี้ด้วยพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมะขอถวายเครื่องสักการะส่วนหนึ่งต่อองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าอิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุทกังวรังพระภูมิเทวานังและพระผู้เป็นที่เคารพสักการะบูชาเทวดาทั้งหลายสักการะบูชาด้วยปูเชมะขอถวายเครื่องสักการะด้วยบารมีของท่านเจ้าภาพซึ่งนำโดยท่านกรทัด วัชระจิรากรพร้อมทั้งคณะทั้งหลายที่ได้เดินทางมารวมกันถวายเครื่องสักการะและทำพิธีในการพุทธาภิเษกพระธำมรงค์โบราณในครั้งนี้ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อรับเครื่องสักการะเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอได้โปรดประสิทธิ์ประสาทที่พรชัยลงในพระธำมรงค์ให้เป็นที่มีความ พร้อมเพรียงที่จะประสิทธิ์ประสาทให้เกิดบรรบารมีให้ทุกท่านที่นำไปในครั้งนี้เกิดความประสิทธิเกิดความเป็นมงคลทั้งหลายในครอบครัวขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในครั้งนี้ได้รับเครื่องสักการะขอดลบันดาลให้ท่านเจ้าภาพและคณะทั้งหมดนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญประกอบกิจการงานอันหนึ่งอันใดให้ประสบความสำเร็จดังมโนมัยทุกประการธรรมาสแมนมีสิ่งหนึ่งประการใดมาแผ่วพานอันเป็นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรใดๆที่จะมาเบียดเบียนบีทาก็ขอบารมีเราเทพเทวดาที่เสด็จมาในการครั้งนี้ช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์ขจัดปัดเป่าให้ทุกท่านพ้นทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บนานาประการด้วยเทินด้วยพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอิติปิโส วิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโส วิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจสุยิทังพัมมจาริสุปทักกินังปทักกินังมโนกัมมังปณิสิเตปทักกินาปทักกินานิกตวานรพันตเตปทักกิเนพระวตุสัพพมังครังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังครัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทธาโสธีภวันตุเต พุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดขอบังเกิดความเป็นบารมีให้ทุกท่านตั้งใจสาธุการ3 ครั้งพร้อมๆกันให้เทวดาเปล่งได้รับเสียงสัญญาณจากพวกเราพร้อมกันในขณะนั้นที่ ส่งเสียงสัญญาณสาธุพร้อมกันขออัญเชิญพระสังและประโคมบรรเลง เพลงถวายเป็น ที่สักการะต่อเหล่าเทพยดาด้วยเถิดสาธุพร้อมกันครับสาธุ สาธุ สา ธุ อโยธยากรุ๊ปทั้งหมดนี้ที่มาในงานวันนี้เอารวยไม่รวย ดังๆเอารวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยบุญรวยบารมีรวยทรัพย์รวยศีลรวยปัญญาสาธุขอให้จากกรุ๊ปและก็สาธุชนที่อยู่ในงานนี้มีความสุขความเจริญคณะใบสีสงฆ์ นะครับพร้อมกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้จะเป็นพิธีสงฆ์ ศิวรึงและโยนีนะครับขอทุกท่านพนมมือตั้งใจอาจารย์จะส่งนะครับอาจารย์ตุ๊กจะส่งน้ำ ถวายเป็นการสักการะต่อ โอมศิวนมหาศิวนมหาโอมศิวนมหาโอมศิวนมหา โอมนะมะศิวะโอมนะมะศิวะโอมนะมะศิวะโอม ทุกท่านตั้งใจอธิษฐานนะครับ
โอมนมัสศิวายะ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 ฮะระฮะระบะเรนมัสศิวายะโอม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 สีคเนนะมหาโอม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 สีโมหะโอมสติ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 โอม
ท่านใดที่ทำอะไรไม่สำเร็จท่านบอกว่าให้ตั้งใจอธิษฐานนะครับต่อไปนี้ให้สำเร็จทุกประการ
โอมนมชิวยะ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